น่ารักไปแปลวิดีโอทุกคน มาช่วยงานพนักงานเมื่อวานนี้นะคะ น้องไลฟ์เมื่อวานนี้ น่ารักจริงๆเธอสวยเนาะ แล้วใดๆคือ ปีนี้เธอแข่งรถอีกนะทุกคน เอาสิ แต่เราเห็นแล้วเนาะ ประสบการณ์เรารู้แล้ว ว่ามันปลอดภัยจริงมันอะไรจริง อืม ก็มาลุ้นกันว่าปีนี้จะได้ขึ้นโพเดียมอีกไหม แต่ปายปีแรกได้ขึ้นโพเดียมก็ถือว่าเจ๋งแล้วนะทุกคน ถือว่าเก่งมากอะ แต่ปีนี้รอดู นิ้วสวยมาก นิ้วสวยเนอะ ดูนิ้วเธอสิ ปายสวยยิ้มสวยอะเดี๋ยวนี้เขาตัดเหงือกมา เขายิ้มสวย แต่เขาก็ยิ้มสวยอยู่แล้วแหละ เราหลงเขาใช่ไหมเนี่ย เราโดนของแล้วใช่ไหมเนี่ย น่ารัก เมาเมามอย ดื้อมาก ดื้อ
ใกล้แล้วใกล้แล้วอ้าวทุกคนถึงร้านไลฟ์ถึงร้านไลฟ์
ถึงร้านไลฟ์
ถึงอะไรทำไม
ปิดไลฟ์ ถึงร้านไลฟ์ปุ๊บปิดไลฟ์ปั๊บเลยครับ
คนดึงมือออก
ไปจะได้ชุดไทย
หนึ่งล้านไลค์ครับทุกคน โคตรตลก
โอ้โหแล้วแชร์รัวมาก
จีนเหรอ
หรือจะตรุษจีนละดิ
ดีไหม ทำแป๊บเดียว
จุดกินแล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอขอหัวใจให้ถึงล้านห้านะครับทุกคนขอหัวใจให้ถึงล้านห้ามามา
จะเปิดคอมเมนต์ไหม
เอาขอมาก่อนขอมาก่อนครับเดี๋ยวมีผมมีของรางวัลให้ <laughs> เข้ามาเข้ามาเข้ามาเข้าใจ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  เอาเคาะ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  ปวดปวดเอ็ดเป็ดหมดเลย เอาเคาะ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 ใจอยู่เคาะใจอยู่เคาะใจเคาะใจ เคาะจอกเคาะใจกันมาครับ
เริ่มเยอะขึ้นเรื่อย
พี่พยายามทำให้มันแบบ balance กัน
ๆอันดราโมส่งมาแล้วครับ
ไหนดูสิ ไม่โดนแอร์ยางขอบประตู โอ้ยสิบเหรอ พร้อมเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง มันเท่สุดแล้วมั้งพี่ว่าลายนี้นะมันเท่สุดละ
แล้ว ลองถามรายอื่นดูก่อนไหมล่ะพี่เผื่อเขามี
อ๋อ แต่พี่ว่าลายนี้มันก็ดูไม่รกดีอะ
ไม่ธรรมดาดิ
เออแต่ถ้าวันนี้มันแบบ
อืม
ฉูดฉาดเกินไป แต่แบบนี้ก็ ดูดีนะ
นี่รถระบบเหรอเฮีย
ใช่พี่จะเอารถระบบกับรถนักดนตรีมายุบใส่กัน
อ๋อ
จะได้ไปคันเดียวจอด เอ้าผิดด้านเลย อ่ะ ไม่ไม่ไม่
คันมือคันมือ ให้ตอบว่าไงพี่โอเค
โอเค เลย
เอาเลยใช่ไหมพี่
เอาเลยเอาเลย การรอน้องปาย แม่ไม่เอาจักรยาน ปายอนาคตอยากทำอะไรบ้างตอนนี้อันนี้พูดแบบตรงๆเลยนะ
เลขบ้านจะบินลาว
<laughs> No
เกือบเราเกือบเราเกือบแล้ว
เกือบแล้ว อนาคตตอนนี้ ผมอยากกินเบียร์ให้ได้มากตอนนี้เนี่ย ตั้งแต่สามสิบเอ็ดตั้งแต่สามสิบยี่สิบเก้าหนู
เก็บกดเมื่อคืนด้วยไม่ได้กิน
เมื่อคืนก็ไม่ได้กินแบบแต่พี่เมาเพื่อนเพื่อนนะ
เก็บกด
ไอโอจะพูดไว้เลยเนี่ย ทุกคนแบบงงๆตอนที่พี่ไปเปิดถังน้ำแข็งแล้วพี่หยิบน้ำเปล่า
งงงง
งง
ไม่รู้
พี่โอมก็ชมพี่อยู่บอกพี่ว่าแต่เขาก็ดีนะ กินน้ำเปล่าเขาก็อยู่
อ๋อ
อยู่จนจบ
ก็อยู่จบงาน
ไม่ได้หนีกลับก่อนเหมือนคนกินเบียร์ไง อืมเพลงนี้เพราะ ดูรอบตัว ของ มากมาย
ทำมันนี้ นี่มันต้องแบบโลโก้อย่างนี้เลย ระหว่างแบบนี้กับแบบสกรีนอันไหนประหยัด
อันนี้อันนี้
เหรอ
ใช่ครับ
ก็ทำใหม่ ตอนนั้นก็สกรีน
อืม
ถูกไหม
ใช่
นี่ไงสกินแบบนี้เหรอ double
อันนี้ร้านไหน
double shot ไง
แก้วตัวนั้นเท่าไหร่วะชง
ตอนนั้น double shot มันเป็นอย่างนี้ไง
อันไหนครับ
แก้วที่
แก้วพวกแบบนี้เหรอ
ไม่แก้วที่เราทำเบียร์ไว้กินเบียร์นะ
อ๋อ
แพงปะ
ไม่เท่าไหร่พี่
พี่สั่งที่พี่ไปแจกอยู่สนามหลวงพี่สั่งแก้วแบบนั้นธรรมดาสามบาท
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นแต่ตัวนั้นไม่ได้สกิน
ใช่ อ๋อ
เพราะว่ามันเร็วงานเร่ง
อ๋อ
แต่พี่เดี๋ยวจะสกิน
ถ้าเลสครับก็ประมาณนี้แหละสามบาทห้าสิบถึงห้าบาท
เออแต่
แล้ว
โรงงานเขาอยู่แบบสมุทรสาครอะไรอย่างเงี้ย พอตอมาทำสิ
ไม่เอา
หน้าที่ของพอตอแม่นี่
ไม่ไม่ไม่
เร็วๆมาทำอันนี้นี่
ไม่ไม่ซีโอทำไป ทำไปสิ
มาทำแหม
อุ้ยมันจูนได้เนาะ
อ๋อหนึ่งจุดห้าล้านไลค์นะครับ
เอออีกห้าแสนไลค์
ทำไม จะทำอะไร
พอตอไปตากแดดมาร้อนไหม
ไม่ใช่ จะให้ไปใส่ชุดไทย
เออใส่ อะไร
ต้องไปอยู่หน้าบ้าน
รอเสื้อรถแข่ง
อืม ปีนี้พี่ก็ได้แข่งรถอีก
รอเสื้อรถแข่งต้องซื้อผ้าเชียร์ไปก่อนครับ
ใช่ครับบ้านเชียร์เหลือเต็มเลย
<laughs> ตอนนี้ต้องซื้อผ้าเชียร์ไปก่อน
รอมันละลายก่อน
เจ็บ